ข้อมูลสถานทูตจีนประจำประเทศไทยระบุว่ามีชาวจีนเผชิญกับความไม่ปลอดภัยทั้งอาชญากรรมอุบัติเหตุรวมถึงยาเสพติด สถานทูตจีนออกมาเตือนแถลงการเลยนะท่านผู้ชม ล่าสุดที่ผ่านมาเว็บไซต์สถานทูตจีนประจำประเทศไทยยังโพสต์ข้อมูลป้องกันการหลอกลวงเพื่อให้คนจีนระมัดระวังตัว นี่แสดงว่าอะไรนะท่านผู้ชมแสดงว่าการหลอกลวงและความปลอดภัยนักท่องเที่ยวนั้นเป็นประเด็นที่ใหญ่มาก นอกจากคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นต่อคนจีนที่เกิดขึ้นจริงแล้ว ท่านผู้ชมรู้ไหมครับยังมีข่าวปลอม fake news เรื่องความปลอดภัยในประเทศไทยแพร่หลายอย่างมากในโลกออนไลน์ของจีนเช่น นักท่องเที่ยวจีนถูกขโมยไตไปขายนักท่องเที่ยวถูกลักพาตัวไปโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นต้น ข่าวเท็จอันนี้ท่านผู้ชมเหล่านี้มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวประเทศไทยอย่างมาก ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องสั่งให้โฆษกสำนักนายกออกแถลงแก้ข่าว สถานทูตไทยประจำกรุงปักกิ่งก็ออกแถลงการว่าไทยให้ความสำคัญกับคุณภาพและความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวจีน แต่ว่าท่านผู้ชมครับท่าทีการตั้งรับ ของรัฐบาลไทยไม่สามารถทำให้ชาวจีนมั่นใจในความปลอดภัยได้ ขณะซึ่งกระทรวงดีอีของภาครัฐก็ไม่มีมาตรการอะไรที่จะสกัดกั้นข่าวปลอมที่ทำลายชื่อเสียงประเทศโดยเฉพาะ ยิ่งในช่วงที่การเมืองยังไม่นิ่งยิ่งทำให้มาตรการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ชัดเจน อีกเรื่องนึงที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนมาเยอะ คือการคุมเข้มวีซ่า วัตถุประสงค์การคุมเข้มวีซ่าเพื่อป้องกันจีนเทา กระทรวงการต่างประเทศไทยได้ตั้งเงื่อนไขการอนุมัติวีซ่าแก่นักท่องเที่ยวจีนที่เข้มงวดมากขึ้น เพื่อป้องกันกลุ่มจีนเทา เช่นนักท่องเที่ยวจีนต้องขอวีซ่าเข้าไทยต้องมีหลักฐานแสดงเงินในบัญชีธนาคารมีจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น หยวน ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท ถือว่าเป็นการ สร้างเงื่อนไขที่ยากยิ่งกว่าการเดินทางไปเที่ยวยุโรปหรือสหรัฐอีก นอกจากนั้นแล้วกระทรวงการต่างประเทศยังได้ขอความร่วมมือไปสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองฝั่งจีน ให้ตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางก่อนอนุมัติให้ชาวจีนออกนอกประเทศมาเที่ยวไทย ท่านผู้ชมครับ ผมพูดแล้วแล้วผมจะพูดอีกท่านผู้ชม ความคิดของกระทรวงต่างประเทศไทยนั้นล้าหลัง จีนสีเทาเนี่ยจะตั้งเงื่อนไขยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าจีนสีเทาจะมาทำหมากินในเมืองไทยเนี่ย เงินห้าหมื่นหยวนเขามีให้ ใช่ไหมฮะ ไม่ได้เป็นปัญหาเขาเลย แต่เมื่อเราไปตีขลุมเหมาว่าการที่เราเข้มงวดเรื่องวีซ่าเพราะว่าเราป้องต้องการจะป้องกันจีนเทา ซึ่งผิดฝาผิดเหล่ามากเลย เพราะจีนเทาถ้ามันจะเข้าเมืองไทยแล้วนี่นะไอ้เงินขอวีซ่า ห้าหมื่น บาทนี่ไม่มีความหมายหรอก ห้าหมื่น หยวนไม่มีความหมายหรอก แต่มันไปกระทบภาพรวม ของคนจีนที่ต้องการมาท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วพอเริ่ม ปั๊บ ติดปัญหานี้ทันทีแล้ววีซ่า on arrival ก็ช้า บางทีใช้เวลาตั้ง สามสี่ ชั่วโมงถึงจะได้วีซ่า on arrival แถวยาวเหยียดเลย ผมคิดว่าเรากำลังสร้างนโยบายและกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการ เอาตัวจีนสีเทาเป็นตัวตั้ง แล้วสร้างมาตรการมาล้อม นักท่องเที่ยวจีนทั้งหมด เลยไม่น่าประหลาดใจว่าทำไมประเทศไทยถึง ไม่เป็นมิตรในสายตาของคนจีนในปัจจุบันนะฮะ วีซ่า on arrival นี่ผมพูดถึง สองสาม ชั่วโมงนี่ยังถือว่าเกรงใจนะจริงๆแล้วหลักๆแล้วลึกๆแล้วประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงทรมานมาก เจอแบบนี้พวกนี้เขาก็เลยส่งข้อความไปเลยเฮ้ยมาขอวีซ่า on arrival ประเทศไทยนี่ต้องรออยู่ที่ตม.ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง น่าสงสารเหมือนกันนักท่องเที่ยวผมเห็นใจเขาที่เข้ามาแล้วต้องเจอแบบนี้ นักท่องเที่ยวเนี่ยฮะ ประเทศจีนเขาระบุว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกที่นักท่องเที่ยวมือใหม่ชาวจีนจะเดินทางออกนอกประเทศ คือคนจีนที่ยังไม่เคยออกนอกประเทศก็มีเยอะ แล้วเขามองว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกเลยที่เขาจะเข้ามา แต่พวกนี้มักจะมากับกลุ่มทัวร์ การเงื่อนตั้งยื่นเงื่อนไขตั้งที่ยุ่งยากในการขอวีซ่าก็เลยเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงผมไม่รู้ว่ากระทรวงการต่างประเทศคิดถึงหรือเปล่า เงินที่รัฐบาลต้องหายไปเนี่ย จากที่เราตั้งเป้าไว้ว่าต้องเข้ามาเท่านี้ ตอนนี้ยังได้ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตั้งเป้าไว้ เงินที่หายไป มันหายไปเพราะว่าความงี่เง่า หรือความไม่เข้าใจเรื่องราวของกระทรวงการต่างประเทศ ในทำนองว่าขี่ช้างจับ ตั๊กแตนในทำนองนั้นจริงๆท่านผู้ชม นักท่องเที่ยว จีนก็ยังบอกว่าได้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองไทยเจตนากักตัวนักท่องเที่ยวจีน ทำให้เกิดความล่าช้าเพื่อหวังจะเรียกค่าทางด่วนจากนักท่องเที่ยวจีน อันนี้ผมตอบให้ไม่ได้ท่านผู้บัญชาการ ตรวจคนเข้าเมืองท่านจะต้องเป็นคนให้คำตอบเอง วีซ่า on arrival ที่ต้องรอถึง สี่ห้า ชั่วโมงนั้น ท่านผู้บัญชาการครับ มันมากเกินไป ถ้าท่านไม่แก้ไขเรื่องนี้ท่านก็มีส่วนช่วยในการทำให้ประเทศไทยขาดรายได้ไป การที่ประเทศไทยขาดรายได้ไปนั้นต้องเฉลี่ยความรับผิดชอบไปกระทรวงการต่างประเทศเอ่ยท่านผู้บัญชาการสตมเอ่ย คุณชูวิทย์เอ่ยคุณวิโรจน์เอ่ยเกี่ยวข้องกันหมด ประเด็นที่ต่อมาทำให้นักท่องเที่ยวจีนลังเลมาประเทศไทยคือทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวของเราถูกใช้งานจนเสื่อมโทรมไปมาก นักท่องเที่ยวจีนบอกว่าประเทศอย่าง จังหวัดอย่างเช่นภูเก็ตเชียงใหม่กรุงเทพ มันมีนักท่องเที่ยวล้นจนเกินผู้คนแออัดไม่น่าเที่ยว สิ่งแวดล้อมได้รับความเสียหายโรงแรมร้านอาหารธุรกิจนำเที่ยวต่างๆยังไม่ฟื้นกลับมาอย่างเต็มที่ นอกจากนั้นแล้วนักท่องเที่ยวจีนยังรู้สึกว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วยังมีค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้นอย่างมาก ทั้งจากค่าครองชีพไทยที่เข้าของแพงขึ้นจริงๆและรวมทั้งธุรกิจหลายอย่างหลายประเภทที่ฉวยโอกาสเอาเปรียบนักท่องเที่ยว ท่านผู้ชมครับเราต้องไม่ลืมนะครับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยตอนนี้เขาใช้ใช้สื่อออนไลน์ใช้แพลตฟอร์มเยอะ มีนักท่องเที่ยวจีนออกมาปั๊บเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเขาไม่ชอบนโยบายอะไรของเราเนี่ยเขาก็จะลงไปในเว่ยปัวเขา ใน WeChat ที่เขาเรียกเว่ยปัวนั่นแหละครับ คนก็อ่านกันเยอะแยะไปหมด เมื่อเขาใช้สังคมสื่อออนไลน์แล้วเขาพบเจอการหลอกลวงหรือประสบการณ์ที่ไม่ดี จะไปนับเขาจะไปเล่าเรื่องในสื่อออนไลน์ เรื่องราวในแง่ลบก็กระจายออกไปอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง นักท่องเที่ยวจีนหลายคนบอกเล่าเรื่องราวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าการหลอกลวงนักท่องเที่ยวในเมืองไทยทำกันเป็นกระบวนการตั้งแต่ไกด์เถื่อนรถตุ๊กตุ๊กเรือท่องเที่ยว ไปจนถึงร้านขายของที่ระลึกต่างๆแม้แต่วัดบางแห่งวัดบางแห่งยังเข้าร่วมกระบวนการการหลอกลวง ขายวัตถุมงคลหรือหลอกนักท่องเที่ยวให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่างๆนอกจากนี้แล้ว กลายเป็นปัญหาละเขาบอกเที่ยวเมืองไทยยังแพงกว่าเที่ยวเมืองจีน หรือแพงกว่าประเทศอื่นๆความรู้สึกแพงนี่อาจจะสองเกิดจากสองปัจจัย หนึ่งแพงเพราะมีการโกงราคาเปรียบนักท่องเที่ยว สองแพงเพราะคุณภาพสินค้าและบริการไม่ได้ตามที่นักท่องเที่ยวคาดหวัง และนี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้นักท่องเที่ยวท่องเที่ยวจีนมีความรู้สึกว่าไปเที่ยวที่อื่นดีกว่ามาเมืองไทย ปัญหาที่เกิดขึ้นกับท่องเที่ยวไทยขณะนี้นั้นมันสั่งสมมาจากทัวร์ศูนย์เหรียญ ซึ่งฝังรากมาเป็นสิบสิบปีนักท่องเที่ยวจีนฝังใจว่ามาเที่ยวเมืองไทยราคาถูก แต่แท้ที่จริงแล้วแฝงไว้ด้วยการหลอกลวง มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากไม่รู้ว่าราคาที่เหมาะสมคือราคาเท่าไหร่กันแน่ จากทัวร์ศูนย์เหรียญก็ขยายตัวมาเป็นทุนจีนสีเทาอย่างแก๊งตู้เห่า ที่มีตำรวจและนักการเมืองหนุนหลังจนมีเรื่องทัวร์อ้างยี่ ซึ่งเป็นการนำทัวร์เที่ยวโดยกลุ่มจีนสีเทากินรวบเบ็ดเสร็จตั้งแต่ที่พักร้านอาหารรถบัสนำเที่ยวไกด์นำเที่ยวร้านขายของฝากและเมื่อมีการปราบปรามกลายเป็นไฟลามทุ่ง กลายเป็นว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาทำไมจึงมีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นกับคนจีนอย่างมากมายเหลือเกิน มีหนำซ้ำท่านผู้ชมครับก่อนเลือกตั้งยังมีพรรคการเมืองที่มาปั่นกระแสคือพรรคก้าวไกล เรื่องทุนจีนสีเทา เพื่อแสงเพื่อประโยชน์ทางการเมืองจนข่าวชาวจีนเขาเลยคิดว่าเมืองไทย มีนโยบายต่อต้านคนจีน คุณวิโรจน์และคุณชูวิทย์ฟังให้ดีๆนะครับ ผมไม่ได้มโนความจริงนี้คือหนึ่งเดียวสิ่งที่คุณทำตอนนี้เริ่มมีผลกลับมาละ และจะมีผลต่อเนื่องไป เพราะการแก้นั้นมันต้องใช้เวลาในการแก้ การทำให้ความรู้สึกทัศนคติของเขาที่มีแง่ลบกับเราให้กลับเป็นแง่บวกนั้นต้องใช้เวลา ถึงวันนั้นแล้วประเทศไทยจะต้องสูญเสียรายได้ไปอีกเท่าไหร่ พวกคุณที่ผมเอ่ยชื่อไปนี้จะรับผิดชอบได้ไหมผมเตือนไปแล้วนะ ล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชิญอินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนมาช่วยโปรโมทการท่องเที่ยว แต่ในความเป็นจริงแล้วกระบวนการหลอกลวงยังเจอได้ทุกหัวถนน ขยายไปสู่โลกออนไลน์ด้วย คดีอาชญากรรมต่างๆยังเกิดขึ้นทุกวัน อย่างไรก็ตามเมื่อโลกแห่งความเป็นจริงกับการสร้างภาพของการท่องเที่ยวไทยมันไม่เหมือนกัน ข้อเท็จจริงกับการสร้างภาพไม่เหมือนกันเลย นะฮะต่อให้ใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่โด่งดังแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้ การแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเท่านั้นที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้ ท่านผู้ชมครับนี่คือความจริงที่เจ็บปวดของการท่องเที่ยวไทยกับลูกค้านักท่องเที่ยวจีนที่หลายคนสงสัยว่า ทำไมเขาหายไปไหนไม่มามากเหมือนแต่ก่อน ตัวเลขล่าสุดพิสูจน์ชัดเจนว่าปริมาณนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาเที่ยวไทยวันนี้ ลดเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงก่อนโควิด ท่านผู้ชมครับ ผมเองไม่ได้คาดหวังกับปริมาณของนักท่องเที่ยวจีนให้มากเหมือนแต่ก่อนหรอก แต่ผมอยากให้เน้นที่คุณภาพ มูลค่าการจับจ่ายใช้สอยเฉลี่ยต่อหัวนักท่องเที่ยวมากกว่า อย่างไรก็ตามจากตัวเลขนักท่องเที่ยวจีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม ครึ่งปี หนึ่งล้านห้าแสนคนหรือทั้งปี สามล้านคนก็ต้องถือว่าน้อยน้อยกว่าที่คาดหมายไว้มาก น่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว คิดเป็นมูลค่าหลายแสนล้านบาท ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่าถ้าเราไม่แก้ไขประเด็นหลายๆอย่างที่ผมบอกทำมาทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยปัญหาการหลอกลวง ปัญหาวีซ่าปัญหาส่วยที่ด่านคนตรวจคนเข้าเมืองปัญหาทัวร์อ้างยี่ทุนจีนสีเทา ที่สำคัญที่สุดคือทิศทางของข้าราชการและการเมืองที่ชัดเจน ว่าต้องไม่เลือกฝ่ายตะวันตกและตั้งตัวเป็นปรปักษ์กับรัฐบาลจีน ครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นักท่องเที่ยวจีนก็คงจะไม่กระเตื้องขึ้น และในระยะยาวประเทศไทยคงจะไม่ ไม่มีทางกลับมาเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวจีนเหมือนอย่างเก่าอีก